มาดูกล้วยไม้ที่ชีอาวาสกันดีกว่าค่ะ เขาก็ยังงดงามอยู่ ค่ะ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น งานสั่งสอนปลุกปล้ำเสร็จแล้วแสนงาม นี่ค่ะ อันนี้สีชมพู เขาดูหวานหวาน บานทนค่ะ บานเป็นเดือนเลย ช่อนี้ก็กำลังจะเริ่มบานแล้วค่ะ เริ่มแตกกลีบหน่อยๆแล้ว สีแดงค่ะ นี่ค่ะ มาดูตรงนี้บ้าง เห็นไหมคะ ก็ออกแดง หน้านี้เป็นหน้าของเขาเลยนะคะเนี่ย <laughs> แล้วหันมาดูตรงนี้บ้าง อันนี้เนี่ยแม่น้อยเพิ่งไปเอามาใหม่จากสวนจตุจักรค่ะ ดูสิคะ เขา ชูช่ออรชรขึ้นมางดงามเชียวค่ะ นี่เขาร่วงมาแล้วก็เลยเก็บเขามาฟูมฟักทนุถนอม เห็น เห็นรากเขาไหมคะ รากเขาเริ่มเขียวยาว แสดงถึงชีวิตของเขาแล้วค่ะ อีกหน่อยเขาก็จะมีดอกผลออกมาให้เราชื่นชมนะคะ นี่ค่ะ เหลืองปากแดง โอ้ งดงามเหลือเกินค่ะ สวยเด่นเป็นสง่า สวยค่ะ สวย อันนี้แม่น้อยเอามาใหม่เหมือนกันจากสวนจตุจักร นี่ก็เอามาใหม่จากสวนจตุจักรเหมือนกันค่ะ งดงามมากเลย เขาออกทีเนี้ยสมใจเลยนะคะ นานเลย กว่าจะโรย นานค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูค่ะ งดงามมากเลย นี่ก็มาจากสวนจตุจักร